สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นในเรื่องของ บทที่สามเนาะเป็นเซลล์ของสิ่งมีชีวิต ตอนนี้พี่พูดมาถึงเรื่องนี้แล้วก็คือ ไซโทพลาซึมเนาะไซโทพลาซึม ไหนลองมาดูรูปในหนังสือกระทรวงกันหน่อย ไซโทพลาซึมก็คือส่วนที่อยู่ถัดมาจาก เยื่อหุ้มเซลล์ใช่ไหม เนี่ยตรงขอบก็จะเป็นเยื่อหุ้มเซลล์ข้างในก็จะเป็นไซโทพลาซึมเนี่ยตรงเนี้ย ตรงช่วงนี้ก่อนที่จะถึงนิวเคลียสตรงนี้เป็นนิวเคลียสใช่ไหมเนี่ยก็เป็นไซโทพลาซึม ในไซโทพลาซึมเนี่ยก็จะมีของเหลวของเหลวแล้วก็เป็นพวกออร์แกเนลคือเหมือนเป็นอวัยวะเล็กๆที่อยู่ข้างในใช่ไหม โอเค ทีนี้เรามาดูกัน ในเรื่องของ ไซโทพลาซึมใช่ไหมแบ่งเป็นไซโตซอล ไซโตซอลเราจะมาดูกันว่ามันคืออะไร เอาอันนี้ออกไป โอเค ไซโตซอลเนี่ย มันจะเป็นของที่เป็นสารแบบกึ่งแข็งกึ่งเหลวเนาะ ก็คือจะแข็งก็ไม่แข็งจะเหลวก็ไม่เหลวก็คือเป็นกึ่งแข็งกึ่งเหลว ก็จะมีปริมาตรประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาตรเซลล์เนาะ อันนี้ไม่ต้องจำก็ได้ ปริมาตร ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาตรเซลล์ เนาะแล้วก็ จะมีศัพท์คำหนึ่งที่สำคัญเราก็ต้องรู้ก็คือคำว่าไซโคลซิส คำว่าไซโคลซิสเนี่ย คือการไหลของไซโทพลาซึม ใช่ไหมเซลล์เราก็ต้องไหลไปไหลมาเราไม่ได้อยู่นิ่งๆ ไซโคลซิสก็คือการไหลของไซโทพลาซึมนี่เอง นะ ทีนี้ ต่อไปหลังจากที่เราดูเรื่องไซโตซอลแล้ว รีวิวอีกทีนะอันนี้คือ เยื่อหุ้มเซลล์ใช่ไหม plasma membrane อันนี้คือเยื่อหุ้มนิวเคลียส ตรงนี้ก็เป็น ของเหลวตรงนี้ก็เป็นไซโตซอลใช่ไหม เราก็จะมาดูออร์แกเนลต่อไปจะมีออร์แกเนลที่ลอยๆอยู่ในนี้ ทีนี้ จะให้มาดู อ่าเป็นโอเวอร์วิวอันใหม่ของเราหน่อย เนาะ ตัวเล็กนิดนึงไปโหลดเอาใน คลิปได้เนาะก็คือ อันนี้ก็คือ overview ของหัวข้อ สามจุดสอง คือโครงสร้างของเซลล์ที่มองด้วยกล้องอิเล็กตรอนใช่ไหม ในส่วนของ ส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์ก็คือผนังเซลล์กับ cell membrane เนี่ยอันนี้พี่พูดไปแล้วเนาะ ทีนี้จะขอมาต่อกันที่ตรงนี้ นี่ ไซโทพลาซึมใช่ไหมเราบอกว่ามีไซโตซอล ด้วย พี่พูดไซโตซอลจบแล้ว เพราะฉะนั้นก็เหลือออร์แกเนลทีนี้ออร์แกเนลพี่จะแบ่งได้เป็นสามประเภทใช่ไหมก็คือมีเยื่อหุ้มสองชั้นเยื่อหุ้มหนึ่งชั้นแล้วก็ไม่มีเยื่อหุ้ม ทีนี้พี่จะขอพูดออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มสองชั้นก่อนก็คือ ไมโตคอนเดรียแล้วก็ พลาสติด พลาสติดเนี่ยแบ่งได้เป็นสามประเภทเนาะเป็นคลอโรพลาสต์โครโมพลาสต์แล้วก็ลิวโคพลาสต์ โอเค ทีนี้เรามาดูไมโตคอนเดรียกันดีกว่าคุณคุ้นชื่อหรือเปล่า เจ้าไมโตคอนเดรียมันคืออันนี้ นี่คือไมโตคอนเดรีย ไมโตคอนเดรีย ไมโตคอนเดรียเนี่ยเป็นพหูพจน์เนาะถ้าเป็น ถ้าเป็นพหูพจน์มันจะเป็น โอ เอ็น ในเมื่ออันนี้มันมีอยู่แค่อันเดียวเราก็เขียนเป็น เอกพจน์แล้วกันเนาะ เอกพจน์ อุ้ย ถ้าเป็นเดียก็คือพหูพจน์เนาะ โอเค ทีนี้ อยากจะเล่าเรื่องนี้ก่อนละกัน ก็คือเหตุผลที่ว่า ทำไม ถึงมีเยื่อหุ้มสองชั้น ใช่ไหมเมื่อกี้เรากำลังเรียนเยื่อหุ้มสองชั้นอยู่เหตุผลว่าทำไมถึงมีเยื่อหุ้มสองชั้น ชั้นนะชอช้างก็คือว่า ทางนี้นะ คือเขาจะมีสมมติฐานเนาะใน อดีตว่าสมมตินี่คือเซลล์ของเรา สีฟ้านี่คือเซลล์เรา เซลล์เรา นี่เป็นนิวเคลียสอ่ะแบบนี้ เขาสันนิษฐานว่าเราอะไปกินเซลล์อะไรก็ไม่รู้สมมติเรากินเซลล์อันนี้มา แล้วเราก็กินเซลล์ตัวนี้อีก สีเขียวๆเนาะ เห็นไหมอะ เนี่ยเราไปกินสองเซลล์นี้มา ก็คือเราอะ นี่คือนิวเคลียสของเรา นี่คือเยื่อหุ้มเซลล์เขาก็จะเว้าเว้าเข้ามา เนาะเพราะว่าเราจะกินอีสีนี่ไงเนี่ยเราจะกินอันนี้ ใช่ไหมแล้วก็ ไอตัวนี้แหละ ที่วาดเมื่อกี้ก็คือตัวเดียวกัน พอเรากินมันเข้ามา ก็คือไอปลายฝั่งเนี้ยปลายฝั่งเนี้ยกับปลายฝั่งเนี้ยก็คือมันปุ๊บเข้ามาหากันแบบปุ๊บอย่างเงี้ยใช่ไหมฝั่งนี้ก็ปุ๊บอย่างนี้เหมือนกัน สุดท้ายแล้ว ไอ้เจ้าสองตัวเนี้ย ก็จะเข้ามาอยู่ในเซลล์เราแล้ว โดยที่ตัวนี้ก็ มีเยื่อหุ้มเซลล์ของมันคือสีชมพูอยู่ในนี้ แล้วก็มีเยื่อหุ้มเซลล์ของมันคือสีเขียวแบบนี้ นี่ก็คือการที่มันเข้ามาแล้ว นี่คือนิวเคลียสของเรา นี่ไงเห็นไหมว่ามันมีเยื่อหุ้มสองชั้น นี่ไงเยื่อหุ้มของมันเองแล้วก็เยื่อหุ้มของเรา เยื่อหุ้มของมันเองแล้วก็เยื่อหุ้มของเราแบบนี้ เราเรียกไอ้เจ้ากระบวนการที่มันไปเซลล์เราไปกินเซลล์อื่นเข้ามาเนี่ยเราจะเรียกว่า endosymbiosis นะ ในหนังสือกระทรวงก็ไม่ได้พูดหรอก แต่ว่ารู้ที่มาของมันหน่อยก็ดีเนาะ ทีนี้ เราไปกินอะไรบ้าง แล้วก็กินอยู่สองตัวใช่ไหมก็คือเป็นไมโตคอนเดรียแล้วก็เป็นพลาสติด นี่ก็คือไมโตคอนเดรียของเรา ทีนี้มาดู ใน โครงสร้างของมันกันดีกว่า ดูจากข้างนอกเนาะ ข้างนอกสิ่งแรกที่เราจะเห็นก็คือมันมี outer membrane outer membrane ก็คือ membrane ชั้นนอกใช่ไหม เนี่ยก็คือสีน้ำตาลที่เขาวาดวาดเอาไว้ แล้วก็ ต่อไป ก็จะมี inner membrane ก็คือเป็น membrane ชั้นในใช่ไหม เขาก็จะชี้ไปไอ้ตรงที่มันเป็นเหลืองๆอ่ะ ที่เป็น ดูมีหยึกหยึกหยักหยักข้างในอ่ะเนี่ยเนี่ยตามเส้นเนี่ย ใช่ไหมเนี่ยก็จะเป็น inner membrane ทีนี้ใน inner membrane เนี่ยมันจะมี ตรงนี้ที่มันยื่นๆเข้ามาเห็นไหม ที่มันยื่นๆเข้ามาแบบเนี้ยมันเพื่อเพิ่มพื้นที่ผิวแล้วก็จะมีแบบ โปรตีนของการใช้สร้าง เอ ที พี อะไรแบบเนี้ย เราจะเรียกไอ้ตรงที่มันอุ๊บเข้ามาเนี่ย เราเรียกว่า cristae cristae C R I S T A E เนี่ย cristae เนี่ยแหละ โอเค ทีนี้ระหว่างตรงกลางระหว่าง inner membrane กับ outer membrane ใช่ไหมมันก็จะมีตรงกลางเป็นช่องว่าง ช่องว่างตรงนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่า intermembrane space space ก็คือช่องว่างใช่ไหม inter แปลว่าระหว่าง แปลว่า intermembrane space ก็คือช่องว่างระหว่าง inner membrane กับ outer membrane ทีนี้อีกอย่างที่สำคัญเราก็ต้องจำชื่อ ก็คือของเหลวข้างใน ข้างในเนี่ยก็จะมี matrix นะ มันชื่อว่า matrix M R เอ้ย M A T R I X อันเนี้ย ก็จะเป็น matrix ก็คือเป็นของเหลวที่อยู่ข้างในเนาะ โอเค อันนี้ก็คือ อ่าโครงสร้างแบบว่า คร่าวๆของมันเนาะ ในในใน matrix เนี่ย คือมันจะมีของเหลวบรรจุอยู่ แล้วก็ข้างในเนี่ย มันก็จะพบเป็นเอนไซม์ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการหายใจระดับเซลล์เนี่ย เอ่อจะตรงไหนดี เอนไซม์ ที่เกี่ยวกับการหายใจระดับเซลล์ ระดับเซลล์อ่าโอเค ทีนี้ หน้าที่ของไมโตคอนเดรียคืออะไร เรามีไมโตคอนเดรียไปทำอะไร ไมโตคอนเดรียก็คือ เรามีมันไว้เป็นแหล่งผลิต เอ ที พี ให้แก่เซลล์ แหล่งผลิต เอ ที พี เอ ที พี ก็คือเป็นสารพลังงานสูงใช่ไหม ก็คือเหมือนเหมือนสร้างพลังงานให้กับเซลล์เอาไปใช้อ่ะเนาะ เพราะว่าเราก็ต้องการพลังงานไปใช้ในกิจกรรมต่างๆของร่างกาย ในหนังสือกระทรวงก็จะอธิบายไว้ว่าในแต่ละเซลล์เนี่ยก็จะมีไมโตคอนเดรียไม่เหมือนกัน อย่างเช่น ในเซลล์ของต่อมหมวกไต ก็จะมีรูปร่างเป็นทรงกลมอะไรแบบนี้ ในเซลล์ตับก็จะเป็นแท่งสั้นๆ น่าจะเป็นแบบนี้แหละเนาะ เอาไม่ไม่จำเป็นต้องจำก็ได้เนาะ โอเค นี่ก็คือไมโตคอนเดรียเนาะ ต่อไป พลาสติด พลาสติดเราพูดแล้วใช่ไหมว่ามีสามตัว นะ พี่กำลังจะพูดถึงพลาสติดตัวแรกของเรา นะ พลาสติด พลาสติดตัวแรก ที่เราจะเรียนแล้วก็สำคัญมาก ตัวนี้ก็สำคัญมันก็คือคลอโรพลาสต์ นะ คลอโรพลาสต์เนี่ย สิ่งแรกที่เราสังเกตได้ก็คือมันมีสีเขียวใช่ไหมแน่นอน มันมีสีเขียวเนื่องจากมีสารสี สารสีก็คือสารที่ทำให้เกิดสีเนาะ สารสีที่ชื่อว่าคลอโรฟิลล์ อันนี้น่าจะคุ้นๆกันแล้วใช่ไหม คลอโรฟิลล์ก็คือมีสีเขียวใช่ไหม ก็จะมีคลอโรฟิลล์เป็นองค์ประกอบ หน้าที่ของคลอโรพลาสต์เลย หน้าที่ หน้าที่ก็จะเป็นในเรื่องของการสังเคราะห์ด้วยแสงใช่ไหม ก็คือเป็นแหล่งสร้างอาหารของเซลล์พืชนั่นแหละ สังเคราะห์ด้วยแสงก็คือนำแสงมาเปลี่ยนเป็นแป้งใช่ไหมให้พืช โอเค ทีนี้มาดูโครงสร้างของมันดีกว่า เริ่มจากข้างนอกเหมือนเดิม ข้างนอกก็คือ outer membrane ใช่ไหมจะบอกแล้วมันมีเยื่อหุ้มสองชั้น เยื่อหุ้มชั้นนอกสุดก็ชื่อ outer membrane นะโอเค เยื่อหุ้มชั้นในเข้ามาเนี่ยเขาก็ชี้มาถึงเยื่อหุ้มชั้นในเนี่ย เราจะเรียกว่า inner membrane inner ก็คือ ข้างในเข้ามาใช่ไหม ถัดเข้ามาเราจะเห็น ที่มันดูเป็นตั้งๆอ่ะ เป็นตั้งๆของเหรียญ ขอเรียกมันว่าเหรียญเนี่ย เป็นอย่างเงี้ย เป็น นี่ นี่ เหรียญอันเดียวเนี่ยเขาจะเรียกว่าไทลาคอย ไทลาคอย อย่างในรูปมันก็คืออันเนี้ยเขาชี้ไทลาคอย ถ้าเกิดเป็นเหรียญลายเหรียญจะเรียกว่าอะไรก็ไทลาคอยเติม S ใช่ไหม โอเคถ้าเป็นเขาถามทั้งตั้ง ทั้งตั้งของมันเลยเนี่ย เนี่ยอย่างนี้เราก็จะเรียกมันว่ากรานุ่ม G R A N U M เนาะ ที่เขาเขียนก็จะเป็นอันนี้กรานุ่ม stack of thylakoids ก็คือ เป็นตั้งๆอ่ะเนาะโอเค และทีนี้เราอาจจะมีกรานุ่มหลายอันก็ได้เนี่ยดูดิมีหลายอันไปหมดเลย ทีนี้ stroma lamella เนี่ยที่จะพูดให้รู้จักต่อไปก็คือมันจะเชื่อมระหว่างแต่ละกรานุ่มคือเป็นเส้นๆเป็นเยื่อๆแล้วก็เชื่อม แบบไปทั่วเซลล์เลยในสีเขียวอ่อนๆตรงนี้เนี่ยเขาเขียนว่า stroma lamella ก็คืออันที่พี่พูดถึงเนี่ยแหละ โอเค โครงสร้างอันต่อไปก็คือ stroma stroma คือมีตัว R ด้วยนะ S T R O M A stroma นะ ก็จะเป็นของเหลว ก็จะมีของเหลวข้างในนั่นแหละเราเรียกว่า stroma เคยมีข้อสอบถามว่า stroma เนี่ยในในคลอโรพลาสต์เนี่ยเทียบได้กับอะไรในไมโทคอนเดรีย มันก็จะเทียบได้กับของเหลวในไมโทคอนเดรียที่ชื่อว่าเมทริกซ์ใช่ไหม โอเค โดยในของเหลว stroma เนี่ยมันก็จะมี เอนไซม์ที่เกี่ยวกับการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นแหละเหมือนกัน เอนไซม์ที่เกี่ยวข้อง กับ การสังเคราะห์ ด้วยแสงเนาะ นี่ก็คือพลาสติดตัวแรกของเรา โอเค เป็นสีเขียวเนาะ ตัวต่อไป พลาสติดตัวต่อไปของเรามันชื่อว่า คลอโครโมพลาส ระวังสับสนชื่อนะมันจะคล้ายๆกับเมื่อกี้เมื่อกี้คือคลอโรพลาสใช่ไหมอันนี้คือโครโมพลาส โครโมพลาสเนี่ย มันจะมีสีแดง มีสีแดง มีสีแดงเนื่องจากว่ามันมีสารสีเหมือนกันเหมือนเมื่อกี้เลยแต่ว่าสารสีที่มันมีตอนนี้เนี่ยเราเรียกมันว่า สารสีแคโรทีนอยด์ แคโรทีนอยด์ก็จะให้สีออกแดงส้มเหลืองอะไรอย่างเงี้ย นะ จุดสามจุดแบบนี้เราเรียกว่าเนื่องจากเนาะมีสีแดงเนื่องจากมีสารสีแคโรทีนอยด์ เราอาจจะพบในพืชอะไรเงี้ยที่แบบมีสีแดงใช่ไหมอย่างเช่นพริก พริกก็มีสีแดง ผลมะเขือเทศ เนี่ยก็มีสีแดง แครอทก็มีสีแดงเหมือนกันก็คือมีโครโมพลาสต์เนี่ยแหละ โอเค พลาสติดตัวต่อไปตัวสุดท้ายแล้ว ชื่อว่าลิว โคพลาส ลิวโคพลาสต์เนี่ยจะไม่มีสีคือเป็นแบบที่ออกขาวๆแบบเนี้ยนะ เราอาจจะพบ พบในพืชที่ดูเป็นสีขาวใช่ไหมอย่างเช่นมันแก้ว มันเทศอะไรแบบนี้เผือก เผือกด้วยแล้วก็อันนี้หน้าที่ของมันก็คือมันจะสะสมเม็ดแป้ง เม็ดแป้งที่ได้จากการสังเคราะห์ด้วยแสง หน้าที่ สะสมเม็ดแป้งใช่ไหมที่ได้จากการสังเคราะห์ด้วยแสง โอเค นี่ก็คือพลาสติดของเราครบสามตัวแล้ว ก็คือครบแล้วแหละที่มันมีเยื่อหุ้มสองชั้นเนาะ ทีนี้จะพูดถึงความเหมือนกันของมันให้ฟังหน่อยดีกว่า เมื่อกี้เราพูดว่ามันมาจาก endosymbiosis ใช่ไหมก็คือการที่เซลล์เราไปกินมันเข้ามาแบบนี้ ทีนี้มันจะมี ความเหมือน ระหว่างไอ้ไมโตคอนเดรียกับพลาสติดใช่ไหมก็จะมีความเหมือนอันแรกก็คือมีเยื่อหุ้มสองชั้น อ่าอันนี้ชัดมาก ความเหมือนอันที่สองก็จะมีไรโบโซม มีไรโบโซมในเซลล์ของมันเองเลยเนี่ยอย่างเช่นเมื่อกี้ในไมโตคอนเดรียใช่ไหมเราจะเห็นว่ามันมีไรโบโซมเนี่ยเขาเขียนมา ก็คือเป็นจุดๆๆที่ลอยๆอยู่นะไรโบโซม นอกจากจะมีไรโบโซมแล้วมันยังมี ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ ก็คือเป็นสารพันธุกรรม ที่เป็น deoxyribonucleic acid ใช่ไหม นะ เนี่ยไมโตคอนเดรียของเราก็จะมี ดี เอ็น เอ เนาะ ก็จะมีเหมือนกันเลย โอเคเพราะฉะนั้น ก็จะต้องจำไปเนาะ อย่าง ดี เอ็น เอ เนี่ย การที่เรามี ดี เอ็น เอ ก็จะทำให้เราสามารถจำลองตัวเองได้ ก็อาจจะ เปลี่ยนคำพูดใช่ไหมจากมี ดี เอ็น เอ เหมือนกันกลายเป็นจำลองตัวเองได้เหมือนกันแบบเนี้ย โอเคนี่ก็คือ ออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มสองชั้นก็จบแล้วลองมาดูตรงนี้ใหม่อีกทีก็คือ นี่ไมโตคอนเดรียพูดจบแล้วใช้สร้างพลังงานสร้าง เอ ที พี พลาสติดก็เก็บสารสีสารสี นี่ก็คือคลอโรพลาสต์ก็คือเป็นสีเขียวใช่ไหม แล้วก็เกี่ยวข้องกับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงแล้วก็โครโมพลาสต์เก็บพวกสีแดงแล้วก็ลีโคพลาสต์ไม่มีสี นะโอเค จบแล้ว
เหนื่อยก็พักก่อนนะคะ